บุญกรรมพนำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลต้นลงมากุศลาทางสวรรค์ของเราเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานที่นั่นจึงจะดีภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ ขอโชคลาภผลบุญทวีจงมาเกิดแก่ท่านท่านทุกคน ทุกคนเทอญสาธุ
สาธ
สาธุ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 
ุสาธุสาธ
ุ
กราบนมัสการครับ
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง ดีไม่แห้ง
หลวงพ่อไม่อยากดัง เว้าคอยอีกคือเก่า
โมเมน หลวงพ่อพูดไม่ดัง
หลวงพ่อพูดไม่ดัง
ต้องเปลี่ยนชื่อให้เราไม่แล้ว งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาหลวงพ่อเด้ครับหลวงพ่อได้
อะไรมา
บอกพี่น้องญาติโยมบ่น้อครับ
ไม่บอกอยู่
งวดหันเข้าบ่ครับหลวงพ่อ
ว่าถูกแซวอยู่ตัว
เอาถือกันแซวๆนั่น
นั่นคันบ่ได้มา
ตัวใดล่ะครับ
ที่บอก409
บอกถือ09
409
409
409 โอ
409 งว้ดว่างหัน
งวดก่อนอิหยังก็
งวดก่อนที่เฮามาน่ะที่มาตามได้
905
905บ่หลวงพ่อ
ไป
งวดก่อนพุ่นแหมที่
งวด ก่อนอีกอะ
ผมมา งวดวันที่2พุ่นแหม
เพราะว่าเลขหลวงพ่อเนี่ยเรา
หลวงพ่อให้
มักให้9กับ0
905แม่นบ่
90แน่50แน่95แน่9นี่แน่นะเด็กเรา
เขียนไว้เลยจะปุ่น
ถ้าจำบ่ผิดก็905ละ
สองตัวก็ให้05ว่า
สองตัวให้05ซื้อแต้มเดียวตัวนี้เนาะ เอา
งวดนี้งวดที่ผ่านมาให้490ที่หลวงพ่อ
ครับ งวดนี้จะเป็นตัวใดก็รอติดตามนะพี่น้องเด้อ เตรียมปากกาสมุดที่2มาโลดครับพี่น้อง
FC เพิ่นก็ให้ตามอยู่บ่ได้มา งวดว่างหัน
ยังไม่เห็นแต่คนโทษแต่บ่ค่อยหลับ
โอ้คนโทรแซวดิ
เพิ่นโทรแซวเลย
หลังเลยแหละ
โทรมาเราก็บ่รับหรอกพี่น้องเอ้ย
ออกเบอร์โทรไป เที่ยหนึ่งตัวเนาะ
นี่ล่ะ แค่ว่าแค่
FC โทรมาเยอะ งวดที่แล้วบ่ได้มาตามเด้อพี่น้องงวดนี้มาแล้ว บ่รู้ว่าหลวงพ่อสิมีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดจังใดนะครับ เดี๋ยว หลวงพ่อมีฝันมีหยังมีหยังน้องวดนี้
นี่แล้วล่ะ
โอ้ได้แล้วละ
นี่แล้วล่ะ
เราบ่เว้าหลาย
<laughs> บ่ต้องยากบ่ต้องฝันยากก็ว่า
บ่ต้องยากบ่ต้องฝัน ได้แล้วละแล้วว่า
เลขนี้บ่ต้องฝันยาก
ลงไปคนตัวก็ถึงวัดของพ่อวะลงไปบ้านของมู
โอ้
ถึงทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูก
บ้านคอกหมู
ทั้งหมู ลงไป ดีใจกันแต่จะเมื่อใดปฏิมาหลับออก
แต่เพิ่นมารับก็สิกลับไปอยู่บ่ครับหลวงพ่อ
ครับ
กลับอยู่
กลับอยู่
โอ้แต่
อืม
<laughs> ขอ
เพิ่นมารับนะถ้าบ่มารับก็บ่ทันได้กลับ
เขาจะโทรมาก่อนอยู่
ครับ
บอกขอเขาอยู่นี่แหละแต่เขาไม่ยอมเขาว่า
อืม
<laughs> ชาวบ้านไม่ยอม
แต่ว่า
ชาวบ้านสิให้กลับไป
ชาวบ้านเพิ่นบ่ยอม สิให้กลับไปอยู่ทางเพิ่นอยู่
อยู่
กลับไปอยู่ทั้งคนอยู่
ครับ
อ๋อ รอพี่น้องญาติโยมเพิ่นมา นิมนต์ไปบ่ครับ
เขาจะมาละว่าที่คนที่มาแล้วล่ะ <laughs> รถที่มาหลายอยู่
เพิ่นสิมารับกลับไวๆนี่บ่ครับ
มาแล้ว แต่ยังบ่ทันโหไปมาได้2-3 มื้อ เดี๋ยวเขาจะโทรมาก่อน ว่านั้นเขาไปรับอาจารย์มุ่นมาอยู่ อาจารย์วัดบ้านตะแบง
ครับ
มันไป
พี่น้องทางพุ่นเพิ่นสิมารับหลวงพ่อกลับไป จำพรรษาอยู่วัดพุ่น
นั่นแหละ
อ๋อ ก็ดีกันล่ะครับผมก็สิบ่ได้มาไกล เนาะ
กุฏิก็ทำไม่แล้ว
กุฏิก็เฮ็ดให้ใหม่แล้ว
อันดินออก
ครับ พี่น้อง สมุดดินสอ กระดาษเตรียมพร้อมยังเนาะ
เตรียมจด
เตรียมจดเตรียมแคปกันเลยนะครับ
เปล่าอยู่ไป
ตัวไหนเนาะครับหลวงพ่อตัวใดครับ
เอากระดาษซองมาก่อน
ให้เราเขียนเราสิเขียนเองเราสิไปเอาอัน
เราไปเอากระดาษติเอ้า โอ้เราจะไปเอากระดาษเราจะไปเอากระดาษ
เรามักเขียนใส่ซองตัว
เดี๋ยว
เรามักเขียนใส่ซอง
โอ้ล้มกดกล้องมันเนี่ย
อ่ะ
มาแล้วครับหลวงพ่อมาแล้ว
อ่ะ มาแล้ว
ไป
หลวงพ่อมาแล้วนั่น้
พ่อมาแล วอ้าว
นี่
ครับ ปากกาครับ
ซ้ำหวยซองเด้อพี่น้อง หลวงพ่อมักสิเขียนใส่ซองนี่
ฮะ เราเขียนใส่ซองเตะ หลวงพ่อ
นี่หลวงพ่อนี่บ่หลายตัวดอกแต่ละงวด
ว่าบ่ต้องฝันดอกว่า
งวดว่าหันให้904บ่ติหลวงพ่อ
ไม่ต้องฝัน
402
409โอ้
905
กับ05 409กับ05 409นี่ถ้าแม่นให้609นี่สามตัวเลยตัวนี้ สองตัว50ขึ้นแต้มหนึ่ง60อ่ะ รอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยว หลวงพ่อเขียน มาแล้ว นี่ฮะ มาอีกแล้วตัวเก่าอีกแล้ว งวดนี้มาแรง
เก่าโก
เต่าโก หกอีกแล้ว พี่น้อง
6 8
นึกว่าสิเป็นห้า
ว่าที่แม่นเลขห้าว่าแม่นเป็นเลขแปด
โอ้โทรศัพท์ปิ้นท้องดู
เอา
ปั๊บเลย
อ้าวพี่น้อง
โอ้ล้มบ่เนี่ยโอ้ล้มเย็นแท้พี่น้อง
จดแคปกันเลยนี่ อันนี้คือเป็นลายมือของหลวงพ่อเด้อพี่น้อง FC ครับ 705กับ 68นะครับมีอยู่แค่นี้บ่หลายตัวบ่หลายหาง
อ่ะ
มีอยู่แค่นี้เท่านี้เอง
705กับ68หลวงพ่อมักสิให้แบบนี้ล่ะ3ตัวหางหนึ่งแล้วก็2ตัวหางหนึ่ง อยู่ประมาณนี้เลขหลวงพ่อ แต่ว่าพี่น้องก็ ดึงลงมานำแน่เด้อ78ไปจังซี้08ไปจังซี้56ไปจังซี้
เป็นบุญเก่ามันเป็นบุญเก่าตัว
เอา ฮะ
ครับบุญเก่าแล้ววะ
บุญเก่า บ่มีบุญก็บ่ถึก
ถ้ายื่นมือใส่หันยังถอยหนีอยู่ ยื่นใส่มือให้ยังถอยหนี
ยืนใส่มือให้ยังถอยหนีบ่เอาบ่มีดวงเนาะหลวงพ่อ
เป็นบุญเก่า ที่เฮ็ดไว้ไผบ่มีบุญเก่าโน่ก็บ่ได้
FC ก็โทร หาผมอยู่หลวงพ่อ บ่ไปตาม หลวงพ่อบ่อยากดังบ่เพิ่นว่า ผมว่าโอ้ไปบ่ทัน บิ๊กบังหันยากงานหลายจังสิ ลงไร่ลงนาเนาะก็เลย
คนกำลังหวานอยู่เดี๋ยวกับบ้านว่างหวานอยู่
ยากครับ ก็ได้ไปบ่ครบซุหม่องปานใดงวดบังหัน เอางวดนี้ มาตามให้แล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับหลวงพ่อไม่อยากดังมาเราก็บ่ยากหรอกครับ เขียนให้เลยเนาะ705กับ68นะพี่น้อง เบิ่งอีกเทียนึง705กับ68นะครับ เดี๋ยวเขียนนั่น เขียน นี่หลวงพ่อไม่กัน วันที่
เอา ตัวสีแดงๆเลยมาทีนี้
นี่เอา โอ้คือเขียนดีแต่ว่า คือเขียนชัดดีแท้
นั่นบ่แดงจึงครึ่งนี่เห็นบ่
อ่ะอันนี้ก็ได้คือกันละ เอานี่ละเอาลายมือหลวงพ่อนี่ละอ่ะพี่น้อง
นี่ แดงจึงครึ่งเลยล่ะนี่
เบิ่งดอกเฝ้าแคปเด้อ ดูนานไม่ได้เดี๋ยวจะหมดเวลา
705 กับ 68 พิเคราะห์พิจารณาเอานะ สำหรับ แนวทางหลวงพ่อไม่อยากดังนะ
ให้ทายน้ำเนื้อสีแดง
ครับตามให้แล้ว นะครับเอาเลยครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตาม
ทายน้ำเนื้อสีแดงเด้อ
ก็เข่านะครับเนาะ
อ่ะนี่น้องเขียนใหม่
ก็เข่า งวดนี้มาตามให้แล้วนะครับ
เขียนใหม่สีแดงแดง705กับ68 เอาพี่น้องตามให้เราเด้อ สำหรับท่านที่รออยู่งวดที่แล้วเนาะบ่ได้ตามให้ งวดนี้มาแล้วครับได้แล้วอ่ะแคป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 หมดเวลา
ตืดตืด
พี่น้องที่ว่าให้ดูแป๊บแป๊บแบมแบม ให้เบิ่งเต็มที่แล้วนะพี่น้อง
ถ่ายก็ไม่ตรงเห็นไหมว่า
แคปแป๊บเดียวเรื่องเตียก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ากล้องหลายตัวนะครับ มาหลายช่อง
ย่อม บอกย่อมมาติแล้วบ่ ให้0 ให้05แต่ละ06ไม่หรอก
งวดที่แล้ว
บอกแค่นี้แหละ
ให้05
06บ่ให้หรอกบ่
06มาให้เราก็ตี
06ไม่ให้ดอก
ถ้ามันให้06ถือทั้งล่างทั้งบน โอ้
เขาก็ถือทางล่างทางบนนี่นะ
เราเสียดาย ครับผม
เขาก็ถืออยู่
เอามาปากกาเนี่ยเขียนนี่ไป โอเคครบแล้ว
อ่ะพี่น้องก็
จะได้ลำละหลวงพ่อตัวเรา ได้ศาสตร์ได้มนต์เราก็จะได้จำวัดตัวเราก็จะได้เรียกเขาก็จะกลับตัวเนาะ
มาช่วงบ่ายที่เฮา
พี่น้อง รับศีลรับพรเด้
รับพรนะครับ
อนะครับ หลวงพ่อไม่อยากดัง
บุญกรรมว่านำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลตนลงมากุศลาทางสวรรค์ของเราเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานที่นั่นจึงจะดีภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ ขอโชคลาภผลบุญทวีจงมาเกิดแก่ท่านท่านทุกคน ทุกคนเทอญสาธุ
สาธ
สาธุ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 ุ70568
ุสาธุสาธ
นะครับ
70568นะครับ